จับก็จับแต่เอง ต้มก็ต้มเองครับบ่ขาวแน่นอนครับฝีมือบอกล่ะยังย้ายน่ะขาวครับย้ายใส่เครื่องบ่หลายครับย้ายใส่เครื่องน้อยเดียวครับ
ยามใดสิกิน <laughs> เว้าอยู่นั่นล่ะ
สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้บอกล่ะสิมาเฮ็ดกับข้าวให้ตากินนะครับชื่อว่าต้มต้มปลาดุกครับ
ปลาดุกหรือปลาข่อ
ชื่อว่าต้มปลาคอครับปลาคอตัวสิจับได้มื้อนั้นนะครับตั้งไฟครับต้มปลาครับใส่ทันเลยครับ
เทเลยก็ได้ลูก
เท
ครับ
วันนี้ก็รอไฟให้มันติดแดงๆก่อนครับยังคอยสิต้มปลาครับเดี๋ยวหม้อมันดำครับ
ไปล้างมือ
ตานอนถ่ายอยู่นี่นะเดี๋ยวบอกว่าสิไปเฮ็ดต้มปลาให้กิน
ครับ
แซ่บๆเลย
ครับ
บ่ขาวดอก
แม่นแม่นเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
นอนรอไฟ
รอไฟให้มันเป็นหยัง
ให้มันแดง
คือถักนอนนอนรอไฟ <laughs> หมาเอ้ย
เอาหม้อไปข้างก่อนครับข้างเลยครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับข้างเลยแล้วครับนี่ครับเครื่องใส่ต้มปลาครับแม่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยครับมีมีข่าตะไคร้มะเขือเทศหัวหอมมะขามเปียกเกลือผักกะเพราเอาเครื่องใส่หม้อเลยครับโมเมนพอครัวหัวปลานะครับพอครัวหลังบ้านครับ นี่ครับบอกขามเปียก แล้วครับ
รอหยัง
แล้วน้ำเดือดแล้วสิเอาปลาใส่ครับ ไปเก็บใบบักบุดครับ ระวังครับดึงดีๆครับมันสิสวกตาครับ
ตาไผล่ะ
ตาหนา
<laughs>
หนังปลาที่ไม่มันก็มีหนัง
ใบบักกูดมันก็มีหนามตั่ว
นี่ครับอันนี้นี่ครับอันนี้ก็ต้นกระท่อมครับ นี่ครับอันนี้ก็ต้นบกเมาครับ ไปเลยครับเอาที่เอาไปบกกูดไปใส่หม้อแล้วครับ นี่ครับปลาคอตัวนั้นนะครับเทใส่เทใส่หม้อเลยครับ
ปลาข่อตัวใด
ปลาคอที่บอกว่าจับได้มือนั่นเลยครับ นี่ครับเทลงไปเลยนี่ครับเทลงไปเลยครับ
เอาถ้วยไปเก็บ
เวลาเขาเอาปลาใส่หม้อแล้วอย่าคนอย่าคนนะครับมันสีขาวครับ เวลาย้ายต้มปลานี่ย้ายคนนะครับมันขาวครับย้ายย้ายใส่เครื่องน้อยปวดครับ เครื่องเมื่อครบน้ำนะครับต้มน้ำไหนขาวน้ำมันนะครับ คอยมึงฝีมือบอกว่านี่บ่มีขาวแท้ๆครับ
มื้อนี้คือแต่งตัวหล่อแท้อีพ่อ ฮะ มื้อนี้คือแต่งตัวหล่อแท้
เขาบอกว่าคนรอเนาะบอกว่ากระแต่งตัวล่อๆนั่นตัว
สิหล่อไปให้ไผเบิ่งล่ะ
ล่อไปให้ผู้สาวมึง
ผู้สาวอยู่ไส ฮะ
ผู้สาวอยู่บ้านหลานเนี่ย
อืม
นี่ครับใส่ผงชูรสเลยครับ ใส่น้ำปลาเลยครับ ระวังล้อสุกใส่น้ำปลาก่อนครับ
มันสุกแล้ว
ใส่ใบกะเพราก็ใบบักกูดนะครับ นี่ครับ
แก้คาวครับ
แก่ข้าวครับ วันนี้จะค้นไปนะครับสุกแล้วครับ ไปครับหาเขาไปให้ตากินครับ เอาไปเลยมานั่งเตียงเลย
ครับ
นั่งลงนั่งลงไปเอง
อืม เมื่อลูกกิน ลูกกินเป็นบ่
โอเค มาครับทุกคนมากินต้มปลาโคกับบักหลาครับก็ขาวดอกครับ ฝีมือบักหลารับรองว่าแซ่บนัวครับ จั ก็จับแต่เองต้มก็ต้มเองครับบ่ขาวแน่นอนครับฝีมือบอกว่ายังย้ายน่ะขาวครับย้ายใส่เครื่องบ่หลายครับย้ายใส่เครื่องน้อยเดียวครับ
ยามใดสิกิน <laughs> เว้าอยู่นั่นล่ะ
เอาตาหนีปลามีพุงต้นบุกไงด้วย
เก่งเว้ย
เอาวะ
บ่
ผู้ใดเฮ็ดเจ็บพวกกันตา
บ่
เอิ้นยายมากินมึงยายบ่กิน
ยายกินบ่ พวกเขา
<laughs>
ยายมากินต้มปลาฝีมือบอกละ ยาย มากินต้มปลาฝีมือบอกละ
กูภูมิใจ กินไป
นี่ครับเนื้อปลาคอครับ
ใส่ กินเลย
เป็นยังไงตารสชาติแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนี่ย
แซ่บต้มปลาบอกล่ะ
ไอ้ไข่มัน
บ่มีใคร
กินหลายๆเด้อ
ครับ
ที่ได้บ่เท่า
บ่ทันแล้ว
ได้
มันบ่ทันแล้ว มันเฒ่าบ่แฮงแล้ว
ได้ อืมกินเขาหลายๆเด้อที่ได้ ขี่ขี่รถจักรยานได้โอเคบ่
ครับ
ที่ได้แข็งแรงที่ได้ขี่จักรยานเลาะบ้านได้
ครับเปิด เดี๋ยวยามมาท่านเพิ่มร่ม ทำนี้ก็ไปเพิ่มให้
แม่ที่ปีตาหลัง
อีกหนึ่งปี
งานมันเนาะ เอาอีตากินต้นเด้อเดี๋ยวปกตาชิสดน้ำเอง ไปกันนะ ตาแล้วนะ
อาสนะ
เขาบอกว่าอิ่มแล้วแต่ว่าเขาตายังไม่อิ่มนะครับบอกว่าจบบอกว่าขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้งนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ